ก่อนที่เธอจะไปเป็นของคนอื่น เราจะคุยกันทั้งคืนจนจวบฟ้าสาง ตั้งแต่วันที่เราได้พบทุกเรื่องทุกอย่าง อย่าให้ตกให้ลงไปทุกอย่างในใจ ดวงตะวันจะรุ่งพรุ่งนี้ไม่เจอแล้ว มีก็แค่เพียงภาพความหลังยัง ภาพที่เธอกับเขาก้าวเดินจากฉันไป ปล่อยความเจ็บร้าวใจ ทิ้งอยู่ที่ฉัน โปรดมองที่ตาฉัน มองให้ลึกลงไป เธอจะรู้ และจะเห็นแววตาอ้อนวอน ได้โปรดพูดความจริงให้ฉันได้ยินว่ารักเขาจริงก่อนที่จะไปให้ฉันได้ซึ้งได้ซาบอีกครั้ง บอกมาฉันจะไปไม่ขวางทางใครไม่แค้นในใจเธอคิดยังไงเธอมีอะไรกับเขาหรือยัง ถ้ามีฉันก็คงจะขอให้เธอและเขาโชคดีรักกันจริงเอาไว้พรุ่งนี้พรุ่งนี้บอกเขา บอกไปเล่าความจริงกับเรื่องของเราว่าเธอนั้นสิ้นรักฉัน หมดห่วงแล้ว ก่อนที่ดวงตะวันจะรุ่งพรุ่งนี้ไม่เจอแล้ว มีก็แค่เพียงภาพความหลังยัง ภาพที่เธอกับเขาก้าวเดินจากฉันไป ปล่อยความเจ็บร้าวใจทิ้งอยู่ที่ฉัน โปรดมองที่ตาฉัน มองให้ลึกลงไป เธอจะรู้ และจะเห็นแววตาอ้อนวอน ได้โปรดพูดความจริงให้ฉันได้ยินว่ารักเขาจริงก่อนที่จะไปให้ฉันได้ซึ้งได้ซาบอีกครั้ง บอกมาฉันจะไปไม่ขวางทางใครไม่แค้นในใจคิดยังไงเธอมีอะไรกับเขาหรือยัง ถ้ามีฉันก็คงจะขอให้เธอและเขาโชคดีรักกันจริงเอาไว้พรุ่งนี้พรุ่งนี้บอกเขา บอกไปเล่าความจริงกับเรื่องของเราว่าเธอนั้นสิ้นรักฉัน หมดห่วงแล้ว ได้โปรดพูดความจริงให้ฉันได้ยินว่ารักเขาจริงก่อนที่จะไปให้ฉันได้ซึ้งได้ซาบอีกครั้ง บอกมาฉันจะไปไม่ขวางทางใครไม่แค้นในใจเธอคิดยังไงเธอมีอะไรกับเขาหรือยัง ถ้ามีฉันก็คงจะขอให้เธอและเขาโชคดีให้รักกันจริงเอาไว้พรุ่งนี้พรุ่งนี้บอกเขา บอกไปเล่าความจริงกับเรื่องของเราว่าเธอนั้นสิ้นรักฉันหมดห่วงแล้วโอ้